สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุด cz452 ตัวนี้ลูกค้ารับท้ายพับเพิ่มด้วยนะครับ แบบยืดหดได้ แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ แล้วก็ ลูกค้ารับเป็นครอบไกอลู ของ 452 เพิ่มนะครับ ตัวเก่าขึ้นสนิมนะครับ ใครอยากได้ครอบไกอลูน้ำหนักเบาสามารถสั่งได้นะครับ ได้สีและไม่ได้สีมีหมดนะครับ 452 เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.